นะเริ่มต้นด้วยคำถามเลยเนาะ คำถามว่าโลกใบนี้มันไม่แฟร์ว่างั้น มองไปทางไหนก็มีแต่ทุกข์จนทำให้เราเดินทางเข้าวัด เพื่อที่จะนำธรรมะเข้ามาบำบัดจิตใจและได้รับคำตอบให้ตัวเองเพื่อเป็นเกราะที่ดีป้องกันเราได้ ในการใช้ชีวิตประจำวันแต่เรากลับพบหนทางที่ดีกว่านั้นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ฉะนั้นเราควรเลือกทางไหนดีคะว่างั้น ออกบวชหรือกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม คำถามก็ค่อนข้างจะสับสน พอสมควรเพราะว่า ทางที่พ้นทุกข์ก็คือทุกข์แต่เรากลับไม่อยากทุกข์ แต่อยากพ้นทุกข์ มันเลยเป็นคำถามที่กลับไปกลับมาที่จริงธรรมะเนี่ยมันก็คือเรื่องของทุกข์จำไว้ ใครเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราตถาคต ถ้าไม่เห็นตถาคตก็คือเห็นแจ้ง